ดูนักกีฬาตัวจริงเมื่อลงแข่งแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคได้ไปวิ่ง หลังปล่อยตัวนักกีฬาน้องหมาเสื้อเขียววิ่งนำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งวิ่งด้วยความเร็วแล้วชะลอยกขาแล้วไปต่อ
อุ๊ย โอ้มีชะลอยกขา
โอ้โฮ
ต่อให้ปวดฉี่
โอ
ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขัน
้
ผมจะบอกให้เลยนะ
วิ่ง
โอ๊ย
เจ้าสุนัขตัวเนี้ยดูถูกคู่แข่งมากนะ
เออ
แบบโอ๊ยช้าเหรอฉี่ก่อนก็ได
เออ
น้ี่
ฉี่รอ
ยกขาฉี่รอแต่ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสิ
เจอพี่ด่างแซงไปเ
เออ
โอ้
ดี๋ยวแซงกลับได้
นี่
โอ้โฮสุดยอดเลยอะ
ไม่ธรรมดายอมแพ้ไม่ได้ถึงแม้จะปวดฉี่ก็ตาม
เออ
วิ่งไปวิ่งไปโอ๊ยฉี่ก่อนได้ไหม
<laughs> ดูดิ
วิ่งไปฉี่ไป
โอ้โฮมันทำอย่างงี้เลยเหรอ
ได้ดูอ่ะใช่ไหมใช่
อาดูอะ แป๊บ <laughs>
แล้วยังไงรู้ไหมสุดท้ายตัวเองเข้าเป็นอันดับ
อ๋อ
นั่น
2 มัวแต่
เหรอ
ไงมาแวะฉี่
แวะฉี่
โอ้โธ
เออ
ถ้าไปถึงก่อนก็ฉี่ก่อนแล้ว
โอ้โธพอดีมันมากลางทาง
เออ อ๋อ
มันอั้นไม่ไหว
อืม
นะคะยังไงก็ขอบคุณภาพจาก TikTok ที่มีชื่อว่ามีโอ12195นะคะ
น่ารักดีนะคะ
อา